สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่แหม่มจะเก็บผักนะคะ อันนี้ผักปลอดสารเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปฝากบ้านพ่อแม่ของพ่อแว่นนะคะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้คือผักโคมัสึนะนะคะ ปลอดสาร โอเค เดี๋ยวเอาไปล้างเนาะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นเป็นผักป่วยเล้งนะคะ เอาไปใส่มิโซะซุปได้นะคะ อืม นี่ค่ะ ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ค่ะมีหอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวหอมหัวใหญ่ไปด้วย หัวหัวใหญ่ ก็ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็กินได้แล้วอะ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่ หอมใหญ่ อ๋อ อันนี้ก็เทียม ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่แต่ก็โอเคละ กินได้ เอาสองหัวนี้ได้ไอ้ตาย ตกเลย เอาสองหัวนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปเก็บ ลาดิชนะคะ อ๋อ ตรงนี้ก็มีถั่วด้วยนะ เดี๋ยวเก็บถั่วไปให้หน่อยค่ะ นี่นะคะถั่ว นี่ค่ะ ลาดิส เก็บลาดิสไปด้วยนะคะ เผื่อไปกินกับสลัด นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็เดี๋ยวเอาไป ล้างน้ำนะคะ ไปล้างน้ำหน่อยนึง ผักแปลงนี้ก็คมมัตสึนะเหมือนกันนะคะ ปลูกช้ากว่าค่ะ จะได้กินไล่เลี่ยกัน แล้วนี่ก็ป่วยเล้งเหมือนกันค่ะ ปลูกช้ากว่านะ กินแปลงนู้นหมดแล้วก็จะมากินแปลงนี้ต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวไปรับ Noa ที่โรงเรียนกันค่ะ ค่ะ แม่แหม่มก็ตัดดอกกุหลาบเอาไปให้ด้วยนะคะ เอาไปให้แม่พ่อแว่นค่ะ แบบนี้น่ารักดี ค่ะ มารับ Noa ที่โรงเรียน <laughs> ของพลุงพลังเลย
お迎えに来てくれなかった。
อาหารอร่อยไหมที่โรงเรียนวันนี้กินอะไรอ่ะกินเยอะไหม
うん。パパ。そう、ご飯めっちゃ美味しかったから全部食べた。
โอ้วันนี้อาหารอร่อยกินหมดเลยเหรอ โอ้เก่งจัง ถึงแล้ว Noa ถึงแล้วลูก ไปเดี๋ยวเอาผักไปให้โอบ้าจังกัน อืมพ่อไม่อยู่อ่ะ ลองไปดูซิโอบาจังอยู่ไหม ไม่อยู่ก็เอาผักไปวางไว้ตรงระเบียงนะพ่อ เอาผักไปวางไว้ตรงระเบียงให้เขาแล้วก็เดี๋ยวโทรบอกเขาก็ได้
ได้ได้ได้
อ่ะกุหลาบไปด้วยอ่ะ
ฮะตลาดคุณได้เนาะ
อ่ะ เอาให้แม่ อืม ออกไปไหนกันก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เอาวางไว้นี่ก่อน <laughs> ไม่อยู่บ้าน อ่า พี่จิกลับมาบ้านกันแล้วค่ะหนุนพ่อลูกกินข้าวกันแม่ทำข้าวให้กิน ก็นั่งดูการ์ตูน ไงอะสุดเราวันนี้เลยไม่ได้เจอโอบาจังเลย เดี๋ยววันหลังไปใหม่ พี่จีครับ พี่จีสุดราครับ นี่ค่ะพ่อก็กินข้าวแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ก็อาจจะสวัสดีค่ะสวยๆหวานๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ